สวัสดีครับผม popsia นะครับที่ลืมแก่นะครับพอดีก็ มาถ่ายรูปที่หน้าร้านตรงนี้ก็เป็นร้านแบบ มันตรงนี้หน้าร้านมันคล้ายๆเป็นร้านคนจีนนะมีขายเครื่องเทศขายอะไรก็มีพี่คนนี้เขา <laughs> เขากวักมือเรียกพี่มาถ่ายตรงนี้สิถ่ายนี่นี่ถ่ายชัดๆเลยซูมเลยซูมเลยนะฮะเขาบอกให้ซูมเลยน่ารักมากครับ คน บรูไนนะครับ <laughs>
Ah, mamak meo, mamak
มาบ็อกมิวมาเนี่ย
mamak meo, meo, mamak.
มาบ็อกมิวอันนี้
Pisang, pisang.
อ่ะ Pisang อ๋อ pisang อ๋อคนบรูไน
Om
ไทยแลนด์กล้วย
Thailand gue.
กล้วยกล้วยกล้วยโอเค
Gue.
<laughs> บรูไน
Bawang merah.
บอบอลังบอลังเบล่า
Bawang merah.
Bawang merah อ๋อคนบรูไนนี่ก็ไม่รู้นะครับคนเผ่าภาคใต้เราคนมุสลิม อ่าเขาเรียกแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าคนไทยก็ หอมใหญ่
Potato have kan?
อ๋อ potato
Thailand kan?
อ่า มันฝรั่งฮะมันฝรั่ง
Bengkulang.
ไทยแลนด์มันฝรั่งไทยแลนด์ไทยแลนด์
Thailand อ่ะอ๋อ
ไทยแลนด์
ชอบคนไทยแลนด์
ไทยแลนด์อันนี้ อันนี้หอมหัวใหญ่นะครับ
เอาผู้ใหญ่
หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่
Ini king เหรอ king เหรอ
เอ้า yes yes
king ค่ะ
จริง
Ini หงหงหงเล้งค่ะอ่า
อองเลงอ่า
อายา
อันนี้ได้เป็นเจ้าของ
อ่า
เป็นคนจีนนะ คนจีนบรูไนอันนี้ก็ร้านค้าแบบคนจีนแล้วก็ ขายแบบอาหารเครื่องเทศแบบคนจีนครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวลอง คนบรูไนน่ารักนะครับ ผมบอกเลยฮะ ทุกร้านหรือว่าคุณจะไปเที่ยวบรูไนนะครับมีคนจะเล่นกับเรา มีคนจะสนุกกับเรา นะครับ ก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีนะครับ อาอาหารการกินเนี่ยสุดยอดนะครับ น่ารักมาก นะเรามาดู ตลาดดีไหมตลาดบรูไนว่ามีอะไรขายบ้างนะครับผม ผม popsia ครับ เที่ยวลืมแก่ครับ สวัสดีครับผม